มีคำกล่าวทางภาคเหนือนะคะ ที่ว่าบางครั้งพระอาจารย์บรรลุธรรม แต่ไม่ได้กลับลงมา
ครับ ผมเคยได้ยินเหมือนกัน
คำพูดนี้มันฟังดูเข้ากับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยค่ะ เรื่องของพระอาจารย์ขันเพชรที่วัดไม้เก่าริมหน้าผา แถวแถวดอยลึกลับ ชายแดนไทยพม่าที่เชียงรายนะคะ
อ๋อ ที่ว่าท่านหายตัวไปหลังจากออกไปบำเพ็ญภาวนาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทิ้งไว้แค่นิมิตแปลก ๆ ให้ลูกศิษย์
ครับ เรื่องนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลในเรื่องเล่าชุดพระอาจารย์หายไปในนิมิต ตอนที่ 10 ของเสียงจากศูนย์บาท คือมันน่าสนใจตรงที่มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องความฝันและก็พลังเหนือธรรมชาติ
แล้วก็มีเรื่องโปรเจกต์ลับ Prism เข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายเราวันนี้คือ ลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกันดูว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
งั้นเริ่มที่นิมิตก่อนเลยนะคะ เขาว่าลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยฝันเห็นพระอาจารย์ขันเพชรติดติดๆกันเลย3 คืน
3 คืนติดเลยเลยครับ
ค่ะ ในฝันคือเห็นท่านยืนอยู่ริมหน้าผา ในมือถือพวงมาลัยแห้งๆ ไม่พูดอะไรเลยนะคะ แต่ว่าสายตาเนี่ยเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ
อืม แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็มีเสียงกระซิบในฝันค่ะ บอกว่าจงตามขึ้นมา ฟังดูหลอนๆนิดนึงนะคะ
โอ้โห เป็นนิมิตที่ชวนสงสัยมากครับ โดยเฉพาะพอรู้ว่ามันอาจจะเชื่อมกับสถานที่จริงได้ด้วย คือมีข้อมูลบอกว่า วัดที่ท่านอยู่เนี่ยชื่อวัดดอยแสงธรรม
วัดดอยแสงธรรม
ครับ แล้ววัดนี้เคยขึ้นทะเบียนกับคณะสงฆ์ภาคเหนือด้วยนะ ไม่ใช่วัดที่ไม่มีตัวตน
เอ้า แล้วทำไมถึงหาไม่เจอหรือว่ายังไงคะ
นั่นแหละครับ ประเด็นคือหลังปีพศ 2539 ก็ไม่มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับวัดนี้อีกเลย
ไม่มีข้อมูลใหม่ หมายความว่า
คือพอมีคนพยายามจะตามหาจากพิกัดเดิมที่เคยบันทึกไว้นะครับ กลับไม่เจอวัดแล้ว เจอแต่ป่าทึบๆ กับเหวลึกไปเลย
ฮะ วัดหายไปได้ยังไงคะ เหมือนในหนังเลย
นั่นสิครับ มันเหมือนกับว่าวัดทั้งวัดมันหายวับไปจากตรงนั้นเลย
แล้วเรื่อง Prism ที่เกริ่นไว้ตอนแรกมันเข้ามาตอนนี้หรือเปล่าคะ Prism นี่คืออะไรกันแน่คะ
ใช่ครับ จังหวะนี้แหละ ที่ชื่อ Prism โผล่เข้ามา Prism เนี่ยดูเหมือนจะเป็นชื่อรหัสของโครงการวิจัยลับอะไรสักอย่าง
คล้ายๆ พวก X-Files อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ทำนองนั้นครับ คล้ายๆ โครงการศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรือพลังจิตที่เราเคยได้ยินกัน มีหลักฐานเป็นเทปบันทึก รหัส P12-NE บอกว่า Prism เคยส่งทีมเข้าไปในพื้นที่แถวนั้น
ส่งไปทำไมคะ
เพื่อทดสอบสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังคลื่นสมาธิครับ